บีครับ หนูทำอะไรอะลูก
ทำเค้ก
ทำเค้ก โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ปาไปซื้อเค้กให้หนูแล้ว เค้กให้หนูกับพี่จา
มาคุณมาเป่า Happy Birthday กับหนูได้ไหม
โอเค
ทำเค้ก ทำเค้กหน้าอะไรครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต แล้วแล้วหนูมีท็อปปิ้งยังครับหึ
อะไรครับท็อปปิ้ง
ท็อป ท็อปปิ้งก็หมายถึง ของตกแต่งอะครับ
ไม่มี
ไป
ไม่มีเหรอลูก
ไปหา
มีครับ
ไปหาหญ้าหา
อืม ไม่มีของตกแต่งโอ้โห ดูเสื้อผ้าครับ เออ ดูเสื้อผ้าลูกผมดิ นี่นะ คนเป็นพ่อต้องมาซักเสื้อผ้าให้ลูกดู พี่ดีหันหันหลังให้ป๊าป๊าดูหน่อยครับ หันหลังให้ป๊าป๊าดูหน่อยลูก โอ้ ทำไมเสื้อหนูมอมแมมอย่างเงี้ยลูก ฮะ
แล้วคุณเตะบอลอัดหน้าครับ
โอ้นะคุณเตะบอลอ่ะหน้า ทำไมนะคุณใจร้ายอย่างนี้ครับ
ใจดีครับ
ไหนนะคุณ ทำไมใจร้ายอย่างนี้ ฮะ
เขาเป็นผู้รักษาประตูมันไม่โดนไม่ได้ครับ
เออ
เพราะว่าไม่ใช่มือเขาก็เลยเขาก็เลยเอาหน้ามาบัง
โอ้โห สวยมากเลยครับ สวยมากเลยลูก โอ้ หนูทำเค้กเหรอครับ
ครับ
อ่ะได้แล้ววางเลย อันใหม่มาแล้ว
เค้ก snowman
โอ้ นี่ เค้ก snowman ไหนอะ snowman อยู่ไหนครับ snowman โอ
ตายแล้วค้รับ
ตาย โอ้โห โหดแท้วะ โอ้ สุดยอดเลย
ตายแล้วครับ
ตายแล้วเหรอครับ
ครับ
พี่บีมีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับที่ได้อยู่กับป๊า
ครับ โอ้ มีความสุขที่ได้อยู่กับป๊า ป๊าก็มีความสุขเหมือนกันครับ โอ้ โอ้
หักแล้ว
หักแล้ว ตายแล้ว หักแล้ว พิธีทำหักแล้ว
นี่
ทำไมพิธีมอมแมมอย่างเงี้ยลูก แม่จ๋าเห็นหนู แม่จ๋าจะไม่ไม่ว่าป๊าป๊าบอทำไมปล่อยลูกให้มอมแมมอย่างนี้ โอ้ ดูสภาพลูกผม <laughs> เออ เออ เด็กกำลังโตครับ เป็นอย่างเงี้ย เล่นสนุกเลยเล่นดิน โอ้ โดนป๊าป๊าแล้วนี่
หนูพูดมันจะปักปักหัวครับ
หนูอยากขึ้นไปเล่นเดี๋ยวตาค่ะ
เออโอ้ ทำไมโยนแม่นอย่างนี้
โยนแม่นจนคนหลบไม่ทัน
อืม แม่นมาก แล้วคุณโดนลูกมะกรูดเต็มๆเลยเนาะ
โดนแบบเต็ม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 แขน คนหลบไม่ทัน
อืม
ไปหาของมาตกแต่งเลย
พี่บีพี่บีปลาแม่นแน่เนาะ ดูพี่บีปลาแม่น <laughs> สภาพดูไม่ได้เลยครับทุกคน โอ้โห นี่แหละ ใครมีลูกเป็นผมนี่เป็นแบบนี้แหละลูก สภาพ โอ้โห เละ เออ เออ เออ
แตกแล้วก็ทำไมเนาะ